สวัสดียามเช้าวันอังคารค่ะทุกคน Wilaiguyกำลังจะเดินทางไปสอบขับขี่รถค่ะ เป็นข้อเขียนนะคะ เป็นข้อกาบ่แม่นขับตามถนนจังซี่นะคะ เป็นข้อกา อยู่นี่ก็สามารถไปสอบข้อกาก่อน แล้วก็มาสอบปฏิบัติขับรถบนถนนจังซี่นะคะ Wilaiguyก็มีนัดไว้มื้อนี้ Wilaiguyก็กำลังไป กว่าจะไปถึงค่ะทุกคนเบิ่งถนนหนทางนะคะ ขับรถช้ามาก แล้วก็ทุกคันก็ต้องช้า เพราะว่าเฮาบ่ได้มีล้อรถเปลี่ยนตามสภาพของหิมะนะคะ Wilaiguyรถอยู่นี่ของแฟน Wilaiguyก็ใช้ล้อธรรมดาค่ะ เฮาบ่มีล้อที่ว่าสำหรับเปลี่ยนสำหรับหิมะ เพราะปกติแล้วหิมะก็บ่ค่อยตกแบบนี้นะคะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่ Wilaiguyเพิ่งเคยเห็นค่ะทุกคนตั้งแต่ Wilaiguyอยู่ สวยงามมากนะหิมะ แต่ว่ากับการเดินทางนี่ก็ลำบากอีกค่ะทุกคน กว่า Wilaiguyสิไปฮอด เกือบจะบ่ทันเวลาค่ะ ไสพอไปถึงอีกก็ต้องหาอีกบ่รู้ว่าอยู่ตรงใด ดีแต่ว่าทันเวลาพอดี ก็ไปถึง โอ้ย เบิ่งแน่ค่ะถนน นี่ก็ตอนขากลับนะคะ เขาก็มีรถมาเอาหิมะออก
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นจังได๋สบายดีกันหรือเปล่าคะ เอาอีกแล้วน้องแมวเอาอีกแล้ว Wilaiguyนั่งอยู่นี่เท่าใดเพิ่นต้องเข้าห้องน้ำเท่านั้น Wilaiguyทำความสะอาดห้องน้ำเพิ่นนี่ ทุกมื้อนะคะช่วงนี้ต้องทุกมื้อ ไม่ทำไม่ได้นะ Get in, get in, get in, get in เออ ยะ เออรู้จักฟัง บอกว่าให้เข้าไปบ่รู้ว่าน้องแมวเป็นหยังนะคะบ่รู้ว่าท้องเสียหรือว่าเป็นหยังเว้าอีหลีการเลี้ยงสัตว์อยู่นี่นี่คันเฮาเลี้ยงเฮาตั้งใจเลี้ยงนี่เฮาต้องดูแลเขาอย่างดีค่ากินอาหาร แล้วก็แถมเฮาต้องซื้อที่ว่าทรายอิหยังสิมาไว้ให้เพิ่นน่ะสิเข้าห้องน้ำนี่ห้องน้ำเพิ่นนี่ก็แพงอีกค่ะทุกคน ใจจริงก็บ่อยากเลี้ยง แต่เฮาได้เอามาแล้วบ่แม่นเอามาแล้วดอกเฮาได้เบิ่งได้เลี้ยงทุกมื้อแล้วสิถิ่มก็สงสารจังซี่นะคะก็เบิ่งกันไปเบิ่งกันไปจนเบิ่งบ่ได้นั่นแหละค่ะเนาะนั่นแหละค่ะก่อนอื่น Wilaiguyก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ ให้ Wilaiguy ได้อ่านนะคะ Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจ มื้อนี้หิมะตก ตกแบบว่าตกหลายมากเลยค่ะ ตกเยอะมาก บ่ค่อยมีหิมะจั่งซี้นะคะ แต่ละปีที่ผ่านๆ มา ก็บ่ค่อยมีหิมะตกแบบหมดมื้อจั่งซี้ ส่วนมากก็จะตกก็หยุด แล้วก็น้ำแข็งก็จะละลายนะคะ จะมีเฉพาะตอนเช้า แล้วก็ตอนสายๆ ก็จะละลายจั่งซี้ แต่มื้อนี้ โหย หลายแฮง ตกทั้งวัน ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 กว่า หิมะก็ยังตกอยู่เลยค่ะ มื้อนี้ Wilaiguy ก็ไปสอบมาค่ะทุกคน ที่ Wilaiguy ทำคลิปจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ มาเว้าสู่กันฟังว่า Wilaiguy จะต้องไปสอบข้อกาขับขี่จั่งซี้นะคะ แต่อยู่นี่ก็คืออย่างที่ Wilaiguy เว้าสู่กันฟังว่า เฮาสามารถสอบข้อเขียนข้อกาก่อน แล้วเฮาก็จั่งค่อยไปสอบขับรถปฏิบัติจริงอีกรอบก็ได้จั่งซี้นะคะ ตอนนี้ Wilaiguy ก็ไปสอบข้อเขียนข้อกาก่อน เอาเป็นว่าบทสรุปของการทำข้อสอบวันนี้ไม่ผ่านค่ะทุกคน โห เศร้า เศร้ามาก เศร้ามากไหม Wilaiguy ก็ สามีก็ปลอบใจนะคะ ก็มาเลยมาคิด สามีบอกว่า คันข้อยเป็นเจ้า ข้อยบ่ได้คะแนนดีขนาดนี้ดอก แล้วข้อยก็บ่รู้ว่าข้อยสิสอบได้บ่ เพราะว่ามันเป็นภาษา บ่แม่นภาษาข้อย สามีก็เลยเว้าจั่งซี้ เจ้าสอบได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว Wilaiguy ได้บ่ผ่านประมาณ 50 ข้อเนาะค่ะ มี 50 ข้อ Wilaiguy ได้ 35 แล้วก็ประมาณ 15 ข้อที่บ่ถูก แต่ว่าถ้าได้ 43 ก็สิถูกจั่งซี้นะคะ แล้วก็ข้อแบบว่าเวลาเฮาขับไปแล้วก็เพิ่นให้คลิกว่าตรงใดอันตรายให้เฮาคลิกจั่งซี้ อันนั้นผ่านค่ะ สอบผ่าน ข้อสอบที่ 2 ผ่าน ข้อสอบอันแรกบ่ผ่าน เป็นหยังคือบ่ผ่าน Wilaiguy เสียดายตรงที่ว่า Wilaiguy ฝึกมาเนาะ ฝึกมาก็ถือว่า Wilaguy พอมั่นใจ พอมั่นใจ แต่ว่าพอไปสอบแล้วน่ะ มันมีข้อสอบที่ Wilaguy บ่ผ่านน่ะ เพราะว่า Wilaguy อ่านบ่ออก ว่าง่ายๆ อ่านบ่ออก แต่คำถามนี่เฮาเข้าใจ แต่พอมาตอบคำตอบ มันอ่านบ่ออกค่ะทุกคน ว่ามันหมายถึงหยัง อ่านแปลบ่ออก ว่าง่ายซะ แปลบ่ออก นั่นแหละค่ะ ตอนที่ Wilaiguy อ่านแล้วแปลบ่ออก Wilaguy รู้เลยว่าบ่ผ่านแน่ๆ เลย แล้วก็เดาๆ ไป เพราะว่า Wilaiguy ก็จะมาเปรียบเทียบว่า ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นี่ มันมีตัวใดที่ เอาตัวใดที่มันบ่แม่นออกไปก่อนจั่งซี้นะคะ แล้วก็จั่งค่อยเอาตัวที่เฮาคิดว่ามันน่าจะใช่ แต่ว่ามันก็บ่แม่นอีกแล้วค่ะ มันก็ โอ้ย นั่นแหละก็มาฝึกใหม่ แล้วทีนี้ก็ Wilaiguy ก็ถามกับสามีอยู่ว่าตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ Wilaiguy ก็มาเห็นป้ายเห็นหยังซี้นะคะ Wilaiguy ก็สังเกต อันนี้ก็ต้องจองเป็นรอบต่อไปรอบใหม่อีกค่ะ สามีบอกว่าบ่เป็นหยัง แต่ขออย่าให้สอบบ่ผ่านจัก 10 เทื่อ 10 กว่าเทื่อ มันมากเกินไปจั่งซี้ นี่ครั้งรอบแรกนี่ยัง Wilaiguy ก็เสียใจแล้ว Wilaiguy แบบผิดหวังกับเจ้าของนะคะว่าเฮามั่นใจ คือบางคนจะบอกว่า เออ มั่นใจมากเกินไป มันบ่แม่น แต่ว่า Wilaiguy ถ้ามันมีข้อสอบที่ Wilaiguy อ่าน หรือว่าคล้ายคลึงกัน Wilaiguy ก็จะเข้าใจนะคะ ก็จะได้จำได้ ก็ Wilaiguy ก็เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าไอ้ตัวที่เฮาแปลบ่ออกนะคะ ทุกคน แปลบ่ออกว่ามันคือหยังจั่งซี้นะ มันก็ตรงนั้นแหละ ที่มันเฮ็ดให้บ่ผ่านจั่งซี้นะคะ แต่อันอื่นที่ผ่านก็เพราะว่าเฮาเข้าใจ เฮารู้ความหมายของคำถามและคำตอบ ก็ Wilaiguy ก็ได้จองไว้เป็นวันที่ 25 ก็ไปอีกเทื่อก่อน Wilaiguy จะไปทำงานค่ะ Wilaiguy ไปทำงานวันที่ 26 แล้วก็จะไปแต่เช้า ไปตอนเช้าวันที่ 25 จั่งซี้นะคะ ประมาณ 11 โมงเช้า มื้อเช้าหิมะตกหลายแฮง แล้วทีนี้เขาก็บ่มีรถมาโรยเกลือ แล้วก็มาเกตหิมะออก แล้วหิมะก็พอละลายก็จะเป็นแบบ เดี๋ยว Wilaiguy ถ่ายให้เบิ่งอยู่นะคะ แล้วก็ถนนหนทางก็ต้องไปช้าไปช้า Wilaiguy ก็บอกสามีระมัดระวังเด้อ เพราะมันย้านแบบว่าคันเฮาแซงเขาเจ้าไป ย้านมันไถล ย้านควบคุมรถบ่อยู่ แต่ทุกคันก็ประมาณเขาก็ขับช้าๆ กันไปเนาะ คืออยู่นี่ เอาอีหลีว่าเขาบ่ได้เปลี่ยนล้อรถในการที่ว่าเวลาหิมะตก บ่เปลี่ยนเพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีหิมะจั่งซี้นะคะ บ่ค่อยมี นี่คือตั้งแต่ Wilaiguy อยู่มานี่ 8 ปีนี่กำลังเห็นมื้อนี้แหละที่ว่าเปิดตกหมดมื้อจั่งซี้ แล้วก็นี่คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่ Wilaiguy เห็นแบบว่าตามถนนนี่คือทางยุโรปทางอื่นเลยจั่งซี้ ที่ Wilaiguy ถ่ายให้เบิ่งเนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ก็มื้อเช้าสามีก็เกือบเกิดอุบัติเหตุค่ะทุกคน ขับรถไปส่งลูกชายไปโรงเรียน แล้วขาไปน่ะ สามีเพิ่นก็ขับระมัดระวังอยู่ แต่รถที่ขับมาอีกฝั่งหนึ่งไถล ลื่นไถล สงสัยควบคุมบ่อยู่ ควบคุมบ่อยู่ แล้วก็ปาดหน้าสามีตกคลองไปจั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้ก็สามีก็เบรก ก็ดีที่ว่าเบรกทัน แล้วก็เบรกได้ เพราะว่าบางเทื่อถ้าสมมุติว่าเฮาเบรกกะทันหันในถนนเป็นน้ำแข็งแบบนั้น มันก็จะเฮ็ดให้ล้อรถหมุนจั่งซี้นะคะ มันก็เล็กน้อยอยู่ สามีก็ว่า เพิ่นก็เบรกแล้ว ทีนี้มันก็เริ่มแบบควบคุมบ่อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ พยายามแบบควบคุมรถจั่งซี้นะคะ แต่รถที่ว่าลื่นไถลมา ก็ปาดหน้าเพิ่นไปน่ะ ก็ตกคลองไป เป็นผู้หญิงขับจั่งซี้นะคะ สามีก็เลยกับลูกชายก็เลยแล่นลงไปเบิ่ง ดีที่ว่าบ่เป็นหยัง สามีว่า เจ้าคือเชื่อบ่ว่ารถตกคลองขนาดนั้น บ่มีคันใดจอดเลย จนข้อยกับลูกชายแล่นลงไปเบิ่งว่าเพิ่นเป็นหยังบ่ แล่นลงไปเบิ่งแล้วจั่งสิได้มีรถสองคันมาแล่นลงมาจั่งซี้นะคะ รถสองคันมาจอดแล้วก็มาเบิ่ง มาเบิ่งแล้วก็ผู้หญิงก็บ่เป็นหยัง ก็โชคดีไป แต่ก็บ่รู้ว่ารถเพิ่นพังบ่พัง แต่ว่าก็ตอนสามีไปส่งลูกชายแล้วก็กลับมาก็เห็นสงสัยเอารถออกไปแล้วจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ Wilaiguyก็จะฝึก กลับไปฝึกอ่านอีก ตัวใดที่ Wilaiguyบ่มั่นใจ ทีแรกน่ะเพิ่นบอกว่าให้ Wilaiguyนั่นฝึกอ่านก่อนบ่ Wilaiguyเป็นคนที่ยากกับข้อสอบแบบนี้อยู่แล้ว Wilaiguyคิดว่าถ้าสมมุติว่า Wilaiguyไปฝึกอ่านก่อนนี่ ย้านบ่ทันเวลา แต่ก็เลยลองสอบไปก่อนจั่งซี้ แต่คราวหน้า Wilaiguyจะพยายามไปฝึกอ่านก่อน อ่านก่อนแล้วก็จะไปสอบ ก็ค่อยๆลัดๆเอาดีกว่าบ่อ่านเลยจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้ มีความสุขหลายๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย